บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด สวดจำนวนสามจบ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสสัมปทาสัทธาเทวานุสานังพุทโธภควติแปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกไอปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ เก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสาติสิบ จินดามณีปิยังมันดังอสังทาสัง โกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาปะวัง มังปูสัพถุ โนทีปังกาเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทิสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กัตกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิราภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะสนังสัพเพชนาพโหชนาปิยังมะมะสิบเอ็ดสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุปมังวรัง ปริหา หูปะสมานังธัมมะเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทถวาสพเพ ยะ พยาวูปะสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุปมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต รอบที่หนึ่ง รอบที่สองอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสสั ธรรมสารถิสัสสาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติแปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยจักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตะวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาปะวังมังโปสัพตุ โนทีปังกาเรเทโวสุโป เสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทิสมิงเนกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพพะเชนาพหูชนาปิยังมะมะสิบเอ็ด สกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุปมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตกัสสกัตตวา ธัมมรัตนัง โอสถังอุปมังวรัง ปริหา หูปะระปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพวูปะสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุปมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสัง ฆะเตเชนะโสทินานัสสันตุ ปัทถวาสัพเพ โรคะวูปะสเมนตุเต รอบที่สาม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทธาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส ธัมมัสสะถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังมุญญเกตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพ ตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทิสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนายะมิเยมณีจินดาปิยังจะ สะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโส ทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ ทุกขาวุปะสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปริ ราหูปะสมะนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปะ ปัทถวาสัพเพ พยา วุปะสเมนตุเต สกัตตวาสังฆรัตนัง โอสะธังอุปมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ โรคาวุปะสเมนตุเต สามรอบ สิบสอง ชยาสนากตาพุทธา เชยวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระหัง เยปิวิงสุ นารสภา ตัณหังการาทโยพุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปทิฏฐิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปทิฏฐิโตไมหัง พุทโธธัมโม ทวิโรจเน สังโฆปทิฏฐิ โตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิ ติ ภา คักมิง โมคัลลาโน จะวากะเม ทักขิเน สวะเนไมหัง อาสุงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหา โนนานุนาโม อภาสุง วามะโน โสตะเก เกสโต ปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะหัง กะโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโต มุนิ ปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร จะเหสีจิตตวาทะโก โสไมหังวะทะเนกิ นิจจัง ปะทิฏฐาสิกะสิคุ นากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัจจะอิเมชาตา นะราเตติระกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนระถา ชราตาสีระเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตาสุตตกัง ทะชัดคัง ปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาระกัง ขันธมูระปริตตัญจะ อาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการะสันทิตา ชินา นานาวรสังยุตา สัตตปาการะ รังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วะสโตเมจะกิจเจนะ สทา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระ มัชฌัมหิ วิหรันตมหีตเร สทาปาเรนตุมังสเพ เตมหาปุริสารหา อิเจวะมันโตสุขุตโตรักสุรักโข ชินานุภาเวนะปัตตุปัทถโว ธัมมานุภาเวชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จารามิชินะปัญชเรติ สิบสาม พาหุงสหัสสมพินิมวิสาอุทันตัง คิริเมครัง อุทิตโคระชเสนมานังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตพยมังครานิ มาราติเรกะ มะชยุ นิตัปสัพพะรัตติงโพรัมปนาระวกะมัคขะมะหัตถะยักขังขันธีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา ชะ ภวตุเตชยมังคารานินาคาคีริง ชัคควรังอติมัตตภูตัง ทาวัคขิจักกะมะสเนวะทารุณ นันตังเมตัมภุเส กวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตะขัต ชะมหิหัตถสุธารุทันตังทาวันติโยชนะ ปะทังคุริมาละวันตัง อิทธิพิสังคมตะโม ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวา กะทะ มุทารังอิวะ คัตพินียา จินยายะ ทุทะวะคะนังชยกายะมัตเต สันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติจะ กะวาทะเกตุงวาทาพิโรป ตมะนัง อชิอันทภูตังปัญญาทะ ปฏิชระริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุคะ คัง วิพุทัง มหิทธิง ปุตเตนะ ทะระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเสสะวิธินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ พุทธาหะทิฏฐิ สุภคเชนะ ทัสหะทหัตถัง พรัมมังสุ วิสุทธิชุติมัทธิภกาธิธานัง ญาณา คะเทนะวิชินา ชิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชคะ มะยัง คะระอัตถคาถา โยวาจโน ทินะทิเน สมะเต มะตันที เหตวานะ เนกวิธินา ชิตวา มุนินโท โมกขังสุขัง อธิ คะเมยะ นะโรสปันโน มหาการุ ณิโกนาโถ หิตายะสัพพะปานินัง ปุตตะ ปุเรตวา ปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวะเชนะ โหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตภิยา มูเล สักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยัสสุชยมังคะเร อปราชิตะ ปัลลังเกสีเสปทวิโมคะเร อภิเสเก สัพพพุทธานังอัป คัตปโตปะโมทติ สุนัขขันตัง สุมังคลัง สุปัฏ ภาตัง สุหุตทิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะ สุ ยิ ทัง พรัมมจาริสุ ปะทักขิยัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขินัง ปะทักขินัง มโนกัมมัง ปะนีที เตปะทักขินา ปะทักขินานิ กัตตวานะ ระพันตเต ปะทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุธีภวันตุเตสัพพะภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธัมมานุภาเวนัสสัทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาสุธีภวันตุเต สิบสี่ ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ทูเปคะเร โพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงตะ โรน เตถะวิหารมันทะเรเทรา จะมัจฉา นวกะนวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปะตี อุปาสกา คะมา จะ เทสา นิคะมา จะ อิสสะรา สัปปานะภูตา สุขิตา ภะวันตุ เต ชะลาภุชา เยปิ อันทะสัมภะวา สังเสทะชาตา อะถะโวปะปาติกา นิยยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะกิจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ ตะโกนตุ สังขยัง ฐาตุ จิรัง สะตัง ธัมโม ธัมมัทธาราจะ ปุคคลา สังโฆ โหตุ สมัคโควะ อัตตายะจะ หิตายะจะ อัมเห รักขะตุ สัม สัทธัมโม สัพเพปิธัมมะจาริโน วุฑฒิง สัมปาปุเนยยามะ ธัมเม อะริยัปปะเวทิตา สะ ปะสันนา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทารัง ปะเวชฉันโต กาเลเทโว ปะวัสสตุ วุฑฒีภาวายะสัทธานัง สมิทธังเนตุทะเมทะนิง มาตาปิตาจะอัจฉรัง นิจจังรักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขปตาจะนินทุกขา ภยปตาจะนิพพยา โสกัปปตาจะนินสา โสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเวทานุโมททันตุ สัพพสัมปัตถิสิทธิยา ทานังทะทัน ตุสัพทะยะ สีลังคันรักขันตุสัพพทา ภาวนา ภิ รตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาตกา สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานัน จะยังพรัง อะระหังหันตา นันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสสุถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญในทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า และตลอดจนวัตถุมงคลและพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จด้วยศักด้วยสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกประการด้วยเทอญสาธุ